ครับวันนี้ที่สทหนึ่งนะครับก็จะมีคดีสำคัญ อีกคดีหนึ่งเป็นคดีที่ติดอันดับหนึ่งใน top five ห้าปะห้าอ่า top five ทั้งห้าเนี่ยครับในสิบสี่ประเภทออนไลน์ผมเราก็อยู่กับท่านผู้กำกับสอบสวนนะครับหัวหน้ากลุ่มงานสอบสวนโชคแล้วก็ทางร้อยเวรนะวัชรพงศ์นะครับ คดีนี้เนี่ยเอ่อเป็นคดีที่มีความเสียหายถ้ามองทั้งประเทศเนี่ยนะครับท่านผู้เสียหายทั้งหลายครับ คดีนี้เกิดขึ้นทั้งหมดในสองปีสามเดือนเนี่ยประมาณ สี่สิบสองจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับความเสียหายเกี่ยวกับการซื้อของไม่ตรงปกหรือซื้อของไม่ได้ของเนี่ย ขณะนี้เสียหายไปแล้วนะครับสองปีสามเดือนเสียหายไปแล้วประเภทซื้อของไม่ตรงปกไม่ได้ของ สี่พัน ล้านบาท คดีของท่านเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อประมาณกรกฎานะพี่โชคนะฮะกรกฎาเมื่อปีที่แล้วหกหกนะครับก็รับคดีไว้ประมาณกรกฎาหกหก แล้วก็ผู้เสียหายขณะนี้ทั้งหมดนะครับนี่คือแค่ตัวแทน หนึ่งพันเจ็ดร้อย เจ็ดสิบเอ็ด ท่านนะครับจากการ ฉ้อโกงนะครับแล้วก็พรบคอมมีมาตราที่เกี่ยวข้องมี สิบสี่วงเล็บหนึ่งแห่งพรบคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็ฉ้อโกงใช่ไหมครับ ข้อ ฉ้อโกงประชาชนนะครับเป็นจำนวนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ท่านเนี่ยนะครับเป็นบริษัทของ Golden Wood นะครับผู้ดิตกับพวกนะครับที่นครปฐมความเสียหายทั้งหมดประมาณสิบเอ็ดล้านเศษนะครับอันนี้ก็เอ่อเป็นการเอ่อสั่งเฟอร์นิเจอร์นะท่านนะฮะสั่งเฟอร์นิเจอร์และไม่ได้นะครับอันนี้ก็เสียหายไปตั้งสิบเอ็ดล้านวันนี้ตัวแทนของทุกท่านก็มานะครับว่าเราก็เตรียมการในการส่งทั้งหมดนะฮะเอกสารทั้งหมดนะครับสามสิบสามแฟ้มรวมเอกสารทั้งหมดเกือบ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าแผ่นซึ่งจะต้องไปส่งที่นะครับอัยการอาญาในวันนี้พร้อมตัวผู้ต้องหานะครับซึ่งเหตุนี้เกิดขึ้นที่อำเภอบางเลนนครปฐมนะครับก็เราก็ สุดๆนะครับไม่ต้องห่วงครับถึงแม้จะเป็นระยะเวลาในการรวบรวมเอกสารการสอบคำค่อนข้างเยอะนะครับแต่เราก็ทำถึงสุดๆให้กับผู้ท่านนะครับส่วนในการความเสียหายนั้นจะได้เงินคืนอะไรยังไงนั้นก็ว่ากันไปนะครับอันนั้นก็ส่วนหนึ่งซึ่งผู้ท่านก็ถามผมทุกวันถามทางผู้กำกับโชคถามว่าเชื่อผมว่ามันจะมีโอกาสได้เงินคืนไหมเนี่ยสิบเอ็ดล้านเนี่ยนะครับแต่ว่าในเรื่องการดำเนินคดีหน้าที่ตำรวจทำถึงอัยการเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมโชคมีอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องบริษัทโกลเด้นวูด
นี่ก็เป็นการ รับแจ้งความผ่านระบบรับแจ้งความออนไลน์ จากพนักงานสอบสวนทั่วประเทศ ส่วนที่เหลือมันอาจจะมีเพิ่มเติม
ครับอันนี้มามัดมาหมดมัดมารวมหมดเลยคือทั้งประเทศนะครับใน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ทั้งประเทศเรามามัดรวมไว้ที่สทหนึ่งเป็นผู้ทำซึ่งทางวัชรพลเนี่ยร้อยเวรก็ลุยทั้งวันทั้งคืนนะครับก็ขอให้ท่านได้สบายใจนะครับว่าตำรวจไซเบอร์นะครับหรือตำรวจไทยไม่ว่าจะกองบัญชาการไหนก็ดูแลประชาชนพวกท่านวันที่แรกที่มาเนี่ยผมเห็นท่านนั่งน้ำตาคอหรือแม้แต่ผู้เสียหายตอนนี้ที่มาหาผม ไม่มีวันไหนที่ชาวบ้านไม่ร้องไห้และเทรนตอนนี้คือผู้มีอายุทั้งนั้น ท่านต้องกลับไปช่วยบอกผู้มีอายุระมัดระวังในการหลอกลงทุนหลอกให้กลัวมีเงินบำเหน็จบำนาญแล้วไปทำอะไรขึ้นมาพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันไม่หยุดหย่อน แต่ตำรวจไซเบอร์ หรือสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นท่านผบตรนะครับผู้บัญชาการไซเบอร์เองนะครับผมเองพวกเราทุกคนจะทุ่มเทเพื่อให้เราได้รับความปลอดภัยจากภัยไซเบอร์คดีนี้ก็ถือว่าสิ้นสุดของตำรวจส่งอัยการตามหลักกฎหมายต่อไปก็ขอให้ท่านได้รับความปลอดภัยตลอดไปด้วยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะก็พวกเรานะคะเป็นตัวแทนของผู้เสียหายจากกลุ่มคดีซื้อเฟอร์นิเจอร์นะคะวันนี้ก็มาขอขอบพระคุณท่านนะคะที่ช่วยดำเนินการช่วย จัดการนะคะเกี่ยวกับ คดีของพวกเราจนจนสุดความสามารถค่ะขอบคุณค่ะ
ครับก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับทุกคดีจะเร่งให้เต็มที่ครับ
ค่ะ
นะครับของคดีเฟอร์นิเจอร์นะครับเรามามัดรวมกันไว้ ก็จะส่งให้กับทางอัยการ อาญาวันนี้ครับ